สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ขนมจีนน้ำยาปลาร้าข้อไก่เพื่อนจ๋า เป็นเมนูเด็กเส้นเพื่อนจ๋าไม่ได้กินมาหลายวันแล้วเดินเพื่อน ใส่ลงไปหน่อยเม็ดกระถิน อ้อย ออกไป พริกป่น ไม่มี มีแต่เป็นเม็ดเลยจ้ามาเพื่อนจ๋า มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อเพื่อนมีผักชีลาว ผักพายน้อยผักพายหน่อยเพื่อนจ๋าผักกระถินแตงกวามะเขือขาว ก่อนที่จะรับประทานเพื่อนจ๋าฝากเพื่อนนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อเพื่อนจ๋า3 ปีกว่าแล้วนะเพื่อนจ๋าตอนนี้ก็จะ เหงาเหงา เหงาเหงาหน่อย เหงาเหงาทุกวันมา จัดกันเลยจ้าเพื่อนจ๋า จัดกันเลยจ้าโอ้น่ากินมากเลยกินหมดไหมเนี่ย ชิมน้ำหน่อย นัวลึก เสียบเหรอวะ มา ทำการโคเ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 รกันเลยเพื่อนๆขนมจีน10 บาท แล้วก็นี่ข้อไก่เด้อ ข้อไก่แบบเปื่อยเวอร์เปื่อยเวอร์เปื่อยเวอร์ อย่าบอกว่ามันไม่เผ็ดนะจ๊ะขอโทษนะพริกนี่เผ็ดมาก ก็เลยไม่ใส่เป็นพริกป่นเพื่อนจ๋าใส่เป็นพริกเม็ดกัดเอา มาคำแรกเพื่อนจ๋ามาเด้อ FC ใหม่ FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกัน ข้อไก่ อือหือ อือหือตลอด แซ่บ อุ๊ย ลืมใช้มือ ไม่ทันแล้วจ้าวันนี้ใช้ช้อนส้อม พริกเม็ด โอ้โห บอกตรง เผ็ด คือแบบ แตงกวา ยอดกระถิน ข้อไก่ กรุบกรุบ พริกจ้ะ น้ำยาปลาร้า เปลี่ยนท่านั่งก่อน ข้อไก่ล้วนๆ ผักชีลาว แตงกวา เผ็ด อุ้ย ร้อน ฮ้อน ฮ้อน ร้อน ผักชีลาว โอ้โห สุดฟิน เพื่อนๆ จ๋า โอเค เพื่อนจ๋า ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จ๋า พอหอมปากหอมคอเด้อ เดี๋ยวไปกินต่อภาค 2 ข้าศึกบุก โอเค ข้าศึกบุกเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพ กินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ ข้าศึกบุกเพื่อนจ๋า บ๊ายบาย